ก็กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผม Gamer bung วันนี้เราจะมาเล่นเกมภัยพิบัติธรรมชาติ ก็คือเราต้องหลบหนีภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นนะทุกคน เธอรู้หรือเปล่า
ไม่รู้เลยค่ะไม่เคยเล่นเลย
วันนี้เราจะมาพา ชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะลาลาลิซ่านะคะ
ใช่เราจะพาคุณดาราลิซ่าไปเล่นแมปนี้กันครับดูสิทุกคน ทุกคนดูดิ
ว้าว แต่ว่าเขากลัวแพ้
ช่างเถอะเราต้องเอาตัวรอดให้ได้
ถ้าเขาแพ้ล่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เราเร่งความเร็วกันเลย
มันยอดมาก
สูงมากเลยอ่ะบิ
นะครับผม โอ้ช่างเถอะ ตอนนี้เราก็เร่งความเร็วก่อนนะ เดี๋ยวเราเร่งความเร็ว ไม่ได้เลย ตอนนี้กำลังเร่งความเร็วอยู่
ว่าเราไม่ใช่นี่
เนี่ย
ว่าไม่ใช่นี่
ดูดิ
ใครเนี่ยหน้าแบบคนนั้นเลยคิดว่ามีใครฉี่ใส่หน้ามัน
เราสามารถผลักมันได้ด้วย เอาโอเคตอนนี้ก็เกมเริ่มแล้วนะครับผู้
ก็
ชีวิตรอด
มากเลยทุกคน
ผู้รอดชีวิตนะครับก็จะมีใครบ้างเนี่ยไม่รู้จักชื่อเลยนะ
ไม่รู้
โอ้นี่ทุกคน ไปเล่นกันเลย
Let's go เอ้า
เกมเริ่มยังเนี่ยอ๋อ อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะนี้ อะไรอ่ะบิ
ไม่รู้อะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่าน ตรงนี้ด่าน ทะเลทรายเอ๊ะไม่ใช่นี่ด่าน ด่านทะเลนะ ซึ่งเราก็ต้องอยู่ที่บ้านก่อนนะ โอเคตอนนี้เบาเสียงก่อน โอเคเราก็ไปเล่นกันเลยนะนี่อะไรเนี่ยสเก็ตบอร์ดเหรอ โอ้ย ต้องอยู่ข้างบน มาดูกันว่าจะรอดกันไหม อุ้ย
เราอยู่หน้าบ้าน
ตอนนี้ผมขออยู่ข้างบนนะโอ้ยอยู่ข้างบนไม่ได้รถติด อยู่ข้างบนตรงนี้อู้ โอ้ยฝนตก อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านของคนนี้ อยู่ข้างบนเหรอ อ๋อมาแล้วมาแล้ว โอ้ยฝนตกเราต้องอยู่ข้างล่างเราต้องอยู่ข้างล่างเร็วๆ โอ้ยรถเลือดรถ ใช่เลือดรถตรงนี้ โอ้ยติด อยู่นี่ว่าแต่เธออยู่ไหนก่อนเนี่ย เฮ้ยผู้ชายคนนี้จะตายแล้วดูสิ ดูเลือดเขาดิ โอ้ยดูเพื่อนดูสิดูเพื่อนดิ โอ้ยห้ามออกข้างนอกห้ามออกข้างนอก บอกไว้ก่อนว่าห้ามออกข้างนอก ถ้างั้นเราจะจบที่แล้วโอ้ my god ดูข้างบนนี่ทุกคน โอ้ผู้ชายคนนั้นตายแล้ว ไอ้นูบนี่จะตายแล้ว อ่ะไอ้นูบนี่ชื่อว่าโซรี่หรือเปล่า โซรี่อะไร อุ้ยกระรอกกระรอกกระรอก เย้เราเอาชีวิตรอดได้แล้วครับผม อ่า
อันนี้แบบไหนอ่ะลิซ่าไม่รู้
ตอนนี้เราก็เร่งความเร็วกันเลยนะ reset map
นั่งอยู่ไหน
เร็วมันจะพูดได้แล้ว
นั่งอยู่ไหน
นี่อยู่ข้างบนอุ้ยตอนนี้มันก็มาแล้วนะครับผม
อยู่ไหน
อุ้ยมาเร็ว
อยู่ไหน
ขับรถไปดีกว่าถ้าจะเอาสีเหลือง
ดูดิดู
เอานี่ไงเธออยู่นี่เหรอโอ้โอ้โอ้
เขา ไม่เป็นเขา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 ไม่เป็น
ก็ไม่ต้องขับดิ อุ้ย พายุเริ่มจะมาแล้ว ขออยู่ตรงนี้ เฮ้ยภัยพิบัติมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วได้ยินเสียงพายุไหมพายุโอโน อยู่ตรงนี้ดีกว่ารอดน่าจะรอด ใช่ โอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้กันนะครับผม ดูเลือดลาลาลิซ่าดิครับ เอ๊ะชื่อเธออ่านว่ายังไง อุ้ย โอ้ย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  เขาตายเลย เขายังไม่ตาย โอ้ โอ้ตอนนี้ คุณลาลาลิซ่า ไม่มีใจก็ไม่
ลาลาลิซ่ามันชื่อช่องสัตว์เอง
โอ้ยโอ้ โอเค โอ้ยไอ้นุ๊กอย่าไปทางนั้น มันมีพายุ
ก็เธออยู่กับเธอ ทุกคนยังเล่นไม่เป็นอ่ะ ทำไงได้
โอ้โหดูพายุตรงนั้นสิครับ โอ้ no โอ้ my god โอ้ย โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god นี่มันอะไรวะเนี่ย ดันเพื่อนไปเด็ก อะไรเพื่อน เอ้าดันไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อนี่ไง ตอนนี้มันอุ้ยตอนนี้เพื่อนก็ลดเลือดแล้วนะ
เลือดรถ
เออ
เลือด
เออ ตอนนี้เลือดของเพื่อนเป็นสีส้มแล้วนะแสดงว่ากำลังจะตาย
เออ
ตอนนี้ตายนี่แหละโอ้
ฉันยอมที่รอเธอ จะไม่รู้
อุ้ย อุ้ยแขนหายไปแล้ว
มาเขาจะ จับได้
อ๋อผู้ชีวิตรอดก็จะมีตามนี้นะทุกคน
นี่นะคะจะมีคนช่วยชีวิตรอด
นะครับผมอุ้ย
ไหนบิแล้วว่า
อยู่นี่ เธออยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงเขาอยู่นี่
ไหน
ดูแขนเขาสิ
อุ้ยทำไมบีบังไม่เหมือนเดิมอ่ะ แล้วเขาจะ ตุกแล้วเขาจะสลับคนไหมเนี่ย บังอยู่ไหน รอเขาก่อน
อุ้ยอยู่ที่บ้านดีกว่าน่าจะรอดกว่า
บังอยู่ไหน
เขาจะอยู่ที่บ้านเขียว
จริงเหรอ
ใช่อุ้ยเตียงมาครับ
อ้าว
เอ้า เป็นอะไร
ไม่รู้
นอนดีกว่า เอานอนไม่ได้
ไม่ได้เป็นอะไร
ตบมือแล้วกัน
อุ้ยเพื่อนเลือดสี
ดูสิว่าเขาตบมือยังไง
เพื่อนเลือด
เหมือนกับตบหัวเลยอ่ะ
เพื่อนเลือดสีคน
เธอลองมาใกล้เขาดิ
ชน
เธอลองมาใกล้เขาดิ
จริงเหรอ ที่จะเขา
ไม่ใช่
อุ้ยเธอเลือกหัวเขาด้วย แต่ดูหน้า
อุ้ยมาแล้ว โอ้โน ตัวนี้ก็มีทีวีด้วยนะครับ
ไม่ได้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 
มีรูปอะไรอ่ะ อุ้ย
ใครบ้าเขาไออ่ะ
ไม่รู้ แสดงว่ามีคน จะเป็นโควิด
โอ้ย โควิดโคโรนา อะไรนี่
เราออกข้างนอกไหมอุ้ยอะไรสีส้มเอ้ยไม่ใช่ อ๋อดอกไม้ ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้ What the fuck? ไอกันแล้วนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บสีแดงอะสีแดงอะ
ต้องอยู่ที่บ้านแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สีแดงอะสีแดงอะ เฮ้ยมันจะตายแล้ว
โอ้ยจะตายแล้ว โอ้โน เออ ทำไมไอมันเป็นสีม่วงอ่ะ
อ้าวเธอตายเหรอ
ใช่ ตอนนี้เขากำลังรออยู่เร่งความเร็ว แต่เขาว่ามันเสียดาย อุ้ยผู้อยู่รอดน้อยจุง
แค่4 คนเอง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครนะอะไรไง
อ้าวสวัสดี
สวัสดี มากันแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ลาลา
เจอกันอีกแล้วเนอะ
ใช่เมื่อกี้ลาลาลิซ่าไปทำธุระหน่อยเมื่อกี้เขาไปฉี่มา ผมก็เลยต้องรอเขาไงอุ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ อุ้ยเรามาอยู่ที่โรงแรมกันเถอะที่เกาะตรงนี้
ไม่
ยังไงโอ้โหคนเยอะจุงเบย
โห แน่นบ้าเลยไหมฮะ
ใช่ทุกคนอุ้ยเข้าที่กองไฟดีกว่า เพราะว่าตรงนี้รอดนะ ใช่ อุ้ยมีเพื่อนมาด้วยเบคอน
อ้าว
ไม่ใช่อ้วนเอ้า เธอตายได้ไงอ่ะ อุ้ย
อ้าว
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้
เจอแล้วนะคะทุกคนดูเลือดดู
ตอนนี้ก็ กำลังจะตายอยู่ด้วยโอ้ย อุ้ย
ตายเลย
อะไรนะลิซ่าตาย อุ้ยมีที่เข้าไปดีกว่า ไปที่ตู้เย็น แล้วก็รออยู่นะเย้ เอ้ยอะไรอ่ะ นะครับผมก็รอด
นะครับผม
อีกแล้วนะ
ก็รอด
อะไร
รอดเรียนแบบคนมี
Reset map เป็นอะไรอุ้ยกลายเป็นหอคอย
บีบังอยู่ไหนบีบังอยู่ไหน
กลายเป็นหอคอยโอ้ย
นั่นไง คนเห็นไหม โอ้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 
ไปที่หอคอย
เป็นอะไรวะเนี่ยทุกคนบอกว่าคุณเป็นชื่อคนบ้าหรือเปล่า
ดูสินะครับผม
บีบังอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน โอ้ย
ตามมาแล้ว
อุ้ยพายุ
อายุ
ไม่รู้ทุกคน
มันจะสุดเมื่อไหร่ฮะ
ไม่รู้สิทุกคน
1 ปีเจอกัน1 ปีนะคะทุกคน
อันนั้นก็มากเกิน ไม่ได้
คน
โอ้ย แล้วก็โดนแล้วนะครับเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า
แล้วดูยังไม่ ว้าว
เขาอยู่ไหน โอ้ยไอ โอ้ย
ทุกคนตายแล้ว
เดี๋ยวก็คือเลือก เหลืองเลย ที่เป็นดำตอนนี้โอ้ย
เดี๋ยวเราไป
ห้อง
ไม่
ฟ้าผ่า
ลุยเลยนะคะ มันจะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
นี่
เอ๊ะ
เย่แล้วก็รอดนะแต่เลือดของเราเหลือน้อยมากเลยอ่ะทุกคน
ทุกคนดูดิเห็นชื่อบีบาคนแรกเลยนะคะ
ดูสิ อุ้ยทุกคนดูสิอุ้ยชุดคนนี้สวย
เดี๋ยวเราจะไปหาบีบัง
ทุกคนดูสิชุดคนนี้สวยมากเลยอ่ะ
นะคะ
เนี่ยดูสิ
ว้าวเห็นแล้วแสบตามากเลยเป็นดัมโบมากเลยเนาะทุกคน
ใช่อุ้ย map อะไร อุ้ย map อะไรเนี่ย map บ้านอีกแล้ว
โอ้ no อยากอยู่บ้านนี้เลยอ่ะเห็นสภาพตัวเองตอนตีเมื่อกี้เลย
แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้กันนะ
อุ้ย
อุ้ย
อยู่บ้านเขานั่งอยู่ตรงชั้น
ไหน
ข้างบนอ่ะ
ข้างบนสุดนะ
มาหาหน่อย อุ้ยมีเพื่อนมานั่งเป็นเพื่อนด้วย3 คน3 คน3 คน เพื่อนหาหน่อย
มาแล้ว อยู่ไหน อ๋อนี่ไง
น่ารักมากเลย
ให้ดูทีวี
อ้าวกำลังจะถ่ายรูปเลย
เดี๋ยว ทีวีมันไม่ได้ <laughs> ทีวีมันไม่ได้เปิดอยู่แล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยทุกคนดูสิอุ้ยทุกคนดูหุ่นยนต์อันนั้นสิ
อุ้ย ไม่ใช่หุ่นยนต์ เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ทุกคนเราถ่าย
ขอถ่ายรูปกับเธอหน่อย
1 2 3เรายกมือบอกเพื่อนเพื่อนจะบอกเสียง เรารอดแน่นอน เดี๋ยวเพื่อน
อุ้ยดูเพื่อนดิ นะครับผมแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ผม
ทุกคนค่ะ
บ๊ายบาย วู้ฮู้
ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไป
Yeah.